วิธีการก็คือเราต้องถอดแหวนแว่นนาฬิกาออก
ถอดแหวนแว่นนาฬิกานะ
หลังจากที่เราเตรียมตัวนั่งเก้าอี้ท่าทางปกติก็คือมีพนักพิงเอามือประสานกัน นิ้วโป้งติดกันห้ามวางตั้งเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย ก็ให้หายใจเข้า ให้ลึกที่สุดจนไม่มีอะไรจะเข้ากลั้นลมเล็กน้อยอย่ากลั้นนาน เล็กน้อยประมาณสัก3 วิแต่ห้ามนับในใจพอหายใจออกออกให้หมดให้เหมือนขาดใจตายเลยเราต้องเป็นผู้ควบคุมลมหายใจลมหายใจมันประกอบไปด้วยคลื่นพลังงานอยู่ภายใน ฉะนั้นเรากำลังควบคุมจำนวนคลื่นทั้งหมดที่เข้ามาในร่างกายในจำนวนเวลา กั้นลมไว้หน่อยแล้วก็หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งเมื่อครบ3 ครั้งค่อยๆหลับตาลงเวลาฝึกจริงๆ หลังจากนั้นก็ให้สัมผัสเห็น คือสัมผัสรู้แต่ห้ามมองก็หายใจเข้าปกติแต่ต้องควบคุมลม4อย่างนะตอนนี้ก็คือความยาวของลมหายใจต้องหายใจเข้าให้ลึกจนไม่มีอะไรจะเข้า ออกให้หมดไม่มีอะไรจะออกให้มันยาวที่สุดและยาวเท่ากันหลังจากนั้นก็ควบคุมความละเอียดของลมที่ปลายจมูกอย่างเดียวขณะที่เราควบคุมลม จับความละเอียดที่โพรงจมูก แล้วก็จังหวะของลมหายใจหายใจเข้ากลั้นออกกลั้นเข้ากลั้นออกกลั้นให้เป็นจังหวะหลังจากนั้นจำนวนรอบในแต่ละ1 นาทีก็จะมาเอง ที่มีจำนวนรอบที่เท่ากันและความถี่เท่ากัน พอเราหายใจเข้าปุ๊บเรามองเห็นตัวเลข7กลางหน้าผากเหนือหัวคิ้ว2 นิ้ว เหนือหัวคิ้ว2 นิ้วกั้นลมไว้ หายใจออกพูดคำว่า7 นาทีรักษาสุขภาพให้แข็งแรงหายเป็นปกติต้องออกเสียงเสมอแล้วครั้งเดียวให้หูได้ยิน7 นาทีรักษาสุขภาพให้แข็งแรงหายเป็นปกติ
7 นาทีรักษาสุขภาพให้แข็งแรงหายเป็นปกติ
รักษาเนื้องอกในสมองและดวงตาให้มองเห็นชัดเจน
สาวสวยใสรักษาตาให้หายเป็นปกติ
สาวสวยใส รักษาตาให้หายเป็นปกติ
ตอนนั้นหายใจออกอยู่
7 นาทีรักษาสุขภาพให้หายแข็งแรงเป็นปกติ
ออกให้สุดสุดแล้วกลั้นเล็กน้อย
สาวสวยใสเนียน
สำคัญที่สุด อย่ากลั้นนาน ลึกหายใจเข้าให้ลึกออกให้ลึกนั่นสำคัญที่สุด เมื่อเราหายใจออกจนสุดแล้วเลิกมองตัวเลขเลิกพูด เราพูดแค่รอบเดียวเรามองตัวเลขแค่รอบเดียวหลังจากนี้เราจะมาควบคุมลม4อย่างอย่างที่บอกไป ก็คือควบคุมความยาวของลมหายใจเข้าและออกให้ลึกที่สุดยาวที่สุด ห้ามสงบห้ามเป็นสมาธิห้ามรู้สึกดีห้ามสับประงก ห้ามจินตนาการ อย่างที่ผมบอกว่าก่อนหน้านี้ว่า ตัวไมโครชิปมันเล็กเท่าหัวเข็มหมุด เหมือนลูกตะกร้อพันกัน 275,000 ตัวแค่มองครั้งเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นเลิกมองเป็นการกระตุ้นเหมือนเราเปิดเมนไฟฟ้าในบ้าน ใหม่ไม่มีใครเห็นหรอกครับเพราะว่ามันเป็นการฝึกแบบเบื้องต้นแล้วเรายังไม่ได้คุ้นเคยเหมือนผมบอกว่าแบคทีเรียหน้าตาเป็นอย่างนี้ยังไม่เคยเห็นจะรู้ได้ไงว่าจริงไม่จริงจนกว่าจะมีการส่องกล้องเช่นเดียวกันถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าโครงสร้างแบคทีเรียหรือไวรัสมันเป็นยังไง นะครับ หลังจากที่เรา ทำการควบคุมเห็นตัวไมโครชิปแล้วหายใจเข้ากำหนดตัวเลขอีกครั้งหนึ่งก็คือเลข5สมมุติ ตอนนี้เหลือ4เหลือ3นาทีก็หายใจเข้ามองเห็นตัวเลข3กั้นลมไว้หายใจออกพูดคำว่า3 นาที
ตอนนี้ยังต้องเห็นไมโครชิปอยู่
เลิกมองแล้วครับมองแค่ครั้งเดียว เราจะไม่ฝึกการจินตนาการเราไม่ฝึกยุบหนอพองหนอเราไม่ได้ฝึกวิปัสสนาหรืออานาปานสติหรือบริกรรมอะไรบางอย่างแต่เรากำลังควบคุมลม4อย่างเพื่อให้เข้าสู่ขบวนการการจับเวลาของคลื่น และประจุของคลื่น จังหวะของคลื่นก็คือวงความถี่ของคลื่นแล้วก็จำนวนรอบของคลื่นที่จะเข้าไปกระตุ้นตัวไมโครชิป
แล้วกระตุ้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
มันก็จะเริ่มรักษาตามคำสั่งนั้นๆเช่นผู้ป่วยบางคน ปวดเข่าพอนั่งปุ๊บหายเลย บางคนหายใจไม่ออกเป็นโรคหอบหืดนั่งปุ๊บหายเลยแล้วหายนี่คือหายเลยนะไม่ได้กลับมาเป็นอีก เมื่อเรานั่งและควบคุม4อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันกำลังจะถอดรหัสไปสู่รหัสเดิมที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ ในขณะที่เราฝึก โดยการกำหนดเวลาชีวภาพให้กับตัวไมโครชิปกับเสียง มันจะมีระยะเวลาของคลื่นภาพและคลื่นเสียงเป็นวินาทีเช่นสมมุติเราหายใจเข้า8วินาที กั้นลมไว้3หายใจออก9วินาทีกั้นลมไว้3สมมุตินะครับก็เป็น8393นี่คือจำนวนของความยาวของลมหายใจที่เป็นวินาทีเป็นจำนวนของคลื่นเขาเรียกว่ากำลังคลื่น พอ8เนี่ยมันจะต้องมีประจุคลื่นก็คืออากาศเต็มไปหมดมันจะวิ่งเข้ามาทำให้เกิดประจุประมาณเป็นล้านล้านตัวมันเป็นการเติมประจุเซลล์ เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยคนที่จะลืมตามาได้ก็คือเมื่อ เหมือนอย่างพี่จ๋า ตอนนี้ครบ7นาทีพอดีเมื่อกี้เราเริ่มต้นที่40กว่า44 47ก็มาลืมตาพอดี แสดงว่าพี่จ๋าก็ได้การกำหนดคลื่นเซลล์ ตรง แต่สำคัญที่สุด ก็คือถ้าลืมตามมาก่อนเวลาที่กำหนด ต้องนั่งต่อให้ครบอย่างที่เมื่อกี้ที่คุณอันนั่งไม่ครบก็นั่งต่อ